สวัสดีครับรถไถเล็กอเนกประสงค์ครับ วันนี้มารีวิวรถตัดหญ้านะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าสั่งเป็นรุ่นสามเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับราคาก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับจากรุ่น เดิมนะครับเพราะว่าลูกค้า มีสวนนะครับจะเอาไป ไถด้วยนะครับเลยอยากได้รุ่นนี้นะครับ ก็ส่งที่เชียงใหม่นะครับคันนี้ ก็ส่งจากยโสธรไปเชียงใหม่นะครับคันนี้นะครับ ระบบ ตัดด้านหน้านะครับจะถอดน็อตสามตัวนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับ อ่าแล้วก็ ตรงนี้อีกสองตัวนะครับนี่ นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาถอด น็อตตรงนี้นะครับสองตัวแล้วก็ตรงนี้สองตัวเป็นสี่ตัวนะครับ รวมทั้งหมดนะครับ จะเป็นเจ็ดตัวนะครับ ก็สามารถเอาชุดตัดออกได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวตัดนะครับคันนี้เป็นระบบสายนะครับ สายสลิงนะครับ อ่านี่นะครับ สลิงดึงนะครับ ก็ ตัดต่อกำลังหัวตัดง่ายๆนะครับ แล้วก็ เวลา อ่าไม่ได้ตัดนะครับเดินรถเปล่าก็ แบบนี้นะครับหรือติดเครื่องนะครับก็ง่ายนะครับ นี่นะครับสายพานถอดง่ายๆนะครับ ลูกค้าสั่งเป็นล้อเหล็กนะครับไปกับรถนะครับก็จะแบบประมาณนี้เลยนะครับ ส่วน หัวตัดหญ้านะครับ ตัวนี้จะปรับสูงต่ำที่สกีนะครับตัวสกีหนานะครับนี่ ก็ใช้เหล็กหนานะครับ คันนี้ลูกค้าเพิ่มใบดันหน้าด้วยนะครับ บอกว่าจะไปดันใน ฟาร์มนะครับแล้วแล้วก็กิ่งไม้เล็กๆนะครับ ก็ตามแรงนะครับ หัวตัดนะครับเป็นของร้านรถไถเล็กเองนะครับก็ใช้เหล็กหนานะครับทุกอย่างเป็นเหล็กหนานะครับ ทุกจุดสามารถถอดแยกได้ทุกชิ้นนะครับ ก็ส่วนมากที่ ลูกค้าสั่งนะครับทางร้านก็จะผลิตเองนะครับ ให้มันถอดแยกได้นะครับ แล้วก็ชุดหัวตัดด้านล่างนะครับ อ่า นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นใบทดลองของผมนะครับ นี่ทุกอย่างมีกึ่ง มีล็อกนะครับ ตัวนี้ใบตัดจานกลมแล้วก็จานตัดใบตัดเป็นของผมนะครับ ผมจะทดลองให้ลูกค้าก่อนนะครับ พอทดลองเสร็จนะครับถ่ายคลิปส่งลูกค้าแล้วก็ จะ เปลี่ยนทุกอย่างให้เป็นของใหม่หมดนะครับ สายพาน จานตัดแล้วก็ใบตัดนะครับจะเป็นของใหม่นะครับ นี่เลยนะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคาอยู่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรถตัดหญ้าถ้าเป็นรุ่นสองเกียร์เดินหน้านะครับ เป็นล้อยางตันก็ พร้อมเครื่องตัวนี้นะครับ แปดจุดห้า แรงก็อยู่ที่ราคา สามหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเป็นรุ่นสามเกียร์เดินหน้านะครับ หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ครับ ส่วนตัวรถก็เหมือนเดิมครับ รถไถนะครับ เป็นรถไถ ก็มีหูลากผานนะครับ แล้วก็ลากที่นั่งตัดนะครับ แล้วแต่ลูกค้านะครับว่าจะ ทำลากหรือไม่ลากนะครับ ทางร้านก็ทำ เป็น เหมือนเดิมให้นะครับ แล้วคันนี้ก็สั่งไถสองชิ้นด้วยนะครับ ราคาก็มีบวกเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็บวกใบดันขึ้นไปอีกนะครับ แต่ราคารถตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับ เป็นล้อยางนะครับ แล้วก็มีหัวตัดแบบนี้นะครับ จะอยู่ที่ราคา สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม ศูนย์ นะครับ เบอร์ช่างอิคนะครับ หรือแอดไลน์มาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง สาม ศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปตัด ให้ชมนะครับ นี่นะครับ เป็นการตัดนะครับ ของรถตัดหญ้ารุ่นนี้นะครับ ก็ ข้อแนะนำนะครับ ก็คือตัวนี้มันเป็นล้อเหล็กนะครับ ก็ไอ้นั่นหน่อยนะครับเลี้ยวยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ทำงานได้นะครับ ไม่ถือว่าเหนื่อยนะครับ ถ้าแลกกับงานที่เราได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ไม่ได้เร่งเครื่อง สุดนะครับ ก็เร่งขึ้นมาประมาณ กลางๆนะครับ ฟังจากเสียงเครื่องได้เลยนะครับ ก็นี่หญ้าที่ตัดมาก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า มันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก่อนตัด แล้วก็ ถ้าหญ้าประมาณนี้ก็ไปเต็มใบได้นะครับ ถ้ามันหนาหน่อยก็ไปทีละครึ่งหนึ่งนะครับ รอบแรกนะครับ ก็ปรับสูงหน่อย เพราะว่าพื้นที่ไม่สม่ำเสมอนะครับ มันจะไม่เหมือนสนามฟุตบอลของโรงเรียนนะครับ อ่า ถ้ารอบต่อไปก็ค่อย ถ้าอยากให้มันสั้นนะครับ ก็เอาลงนะครับ เอาเอาสกีขึ้นนะครับ ไอ้สีดำๆขึ้นนะครับ ไขน็อตข้างละสองตัวนะครับ ก็เอาสกีขึ้นนะครับ ตอนนี้ไม่ได้ปรับลงเยอะนะครับ เพราะว่าหญ้าแถวนี้ก็มี ชาวบ้านนะครับ เอาเอาวัวเอาควายนะครับ มา มาไว้ตรงนี้นะครับ ตอนกลางวันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าฝนนะครับ ไร่นาก็ ปลูกข้าวนะครับก็ไม่มีเอาที่เอาวัวไปไว้นะครับช่วงกลางวันก็ออกมาไว้ลานชุมชนตรงนี้นะครับ คันนี้เป็นเครื่อง แปดจุดห้า แรงนะครับถ้าลูกค้าอยากได้เครื่องใหญ่กว่านี้เก้าแรงสิบสามแรงนะครับ ก็สั่งเพิ่มเติมได้ครับ ว่าอยากได้เป็นเครื่อง สิบ สี่แรงสิบสามแรงเครื่องดีเซลเครื่องเบนซินนะครับก็สั่งได้นะครับราคาก็ จะเพิ่มขึ้นบวกลบกันไปตามวัสดุที่ต้องการแล้วก็ เครื่องยนต์ที่ต้องการนะครับหน้าตัดที่ต้องการนะครับคันนี้หน้าตัดกว้างหกสิบเซนนะครับ อ่าก็คือตัวใบตัดนะครับ หญ้าที่ตัดออกแล้วนะครับ ก็จะ แบบนี้เลยนะครับ อ่าตอนนี้ก็สั้นประมาณนี้นะครับเอาลงลึกไม่ได้นะครับเพราะว่าชาวบ้านเอาวัวมาเลี้ยงนะครับ นี่นะครับหญ้าที่ตัด ก็พื้นที่ตรงนี้ก็ไม่สม่ำเสมอนะครับ ถ้าพื้นที่ไม่เรียบนะครับปรับลงเยอะนะครับมันก็กินดินด้วยนะครับ ก็ใบก็ หมดคมเร็วนะครับ ตอนนี้แค่ทดลองให้ลูกค้านะครับ พอมีบัญชีมาบังคับให้นะครับเราก็ไม่ได้กดหางหรือ บังคับทิศทางนะครับ เรา ไม่ได้บังคับสูงต่ำนะครับแค่บังคับทิศทางให้รถนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับ อยากได้เป็นล้อยางก็มีนะครับเผื่อลูกค้าท่านไหนที่ ไม่ได้ ใช้ไถด้วยนะครับ ตรงนี้ลูกค้าเน้นงานไถงานไถเป็นหลักนะครับ ถ้างานไถเป็นหลักก็ต้องเป็นล้อเหล็กนะครับ เพราะว่าซื้อรอบเดียวก็ให้จบนะครับถ้าอยากได้ล้อยาง ก็ซื้อเพิ่มตามหลังไปได้นะครับ อ่า นี่นะครับตำแหน่งสายพานนะครับ นี่ก็ตัดมาโล่งแล้วนะครับ อ่า อ่านี่นะครับจะได้เห็นชัดๆ ถามว่าล้อเหล็กเลี้ยวยากไหมนะครับ ก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ได้ใช้แรงนิดนึงนะครับ ถ้าล้อยางเนี่ยมันลื่นนะครับ แต่แต่ปรับที่ไม่เรียบนี่ล้อเหล็กก็ดีกว่าแน่นอนครับ แล้วก็เผื่อไปไถก็ เป็นรถไถได้เลยนะครับรถคันนี้ อ่า นี่นะครับ ถ้าปรับแสงเยอะก็ มันจะเห็นหญ้าไม่เต็มนะครับ นี่มีน้ำนิดหน่อยนะครับ ที่มีน้ำพอสกีมันต่ำลงนะครับ มันก็จะเป็น ลงต่ำนะครับ